ไอ เอ็ม เนี่ยนะฮะในประเทศไทยเป็นรุ่นของ เอ็ม จี รุ่นหนึ่ง
ครับ
แต่ในเมืองจีนเนี่ยเป็นแบรนด์รถยนต์แบรนด์หนึ่งเลย
อ่าถูกต้อง
ล่าสุดนี่ ไอ เอ็ม ที่เมืองจีนนะครับออกรุ่นใหม่ครับ
ครับ ครับ
ชื่อรุ่นว่า LS6 หรือ LS6
ครับ
เปิดตัวมาแล้วปรับโฉมใหม่หมดเรียกว่า Major Change เลย
ครับ
แล้วก็ตั้งราคามาเริ่มต้นที่จีนนะครับ
ครับ
เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
อือหือ
เป็นราคาที่จีนแต่ทำไมลงท้ายเป็นบาทก็ไม่รู้
ก็ จากต้นทางข่าวใช้คำนี้ต้นทางข่าวครับ
อ๋อ คือถอดแปลแปลเป็น เงินหยวนเป็นเงินไทยเรียบร้อย
ต้น อ่าต้นทางข่าว ต้นทางข่าวนะฮะ
แม่ก็ตกใจทำไมไม่บอกเป็นราคาหยวน ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ
จะ convert ง่ายไง
อ๋อ จะได้เข้าใจง่าย โอเค
นะครับ
อ่ะ มา ไอ เอ็ม เป็นไงฮะ
คือจะบอกว่าในแบรนด์ ไอ เอ็ม ที่อยู่เมืองไทย ก็บอกอย่างที่พี่หลามพูดแล้วเป็นต้นกำเนิดมาจากแบรนด์ของ
ครับ
ไอ เอ็ม ที่เมืองจีน
ครับ
ซึ่งซึ่งเมืองไทยใช้ชื่อคือ เอ็ม จี
ครับ
แต่เป็นรุ่นย่อย ไอ เอ็ม แต่ในบ้านเราณปัจจุบันมี ไอ เอ็ม หก ตัวเดียว
ครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ข่าวว่าจะมีอีกตัวตามมานะ แต่แต่บ้านเราตอนนี้ก็คือมีตัวเดียวใช้ชื่อว่า
ห้า ครับ
ไอ เอ็ม หก แต่ในประเทศจีนครับ แบรนด์ ไอ เอ็ม เขามีรุ่นย่อยคือชื่อให้ชัดเจนก็คือเนื่องจากเขามีหลายรุ่น
ครับ
เขาใช้ชื่อรุ่นย่อยที่นู่นว่า LS หก นะผมผมจะบอกมันใกล้เคียงกัน
ห้า
ไอ เอ็ม หก เมืองไทย ที่นู่นไอ
อืม
เอ็ม เหมือนกันครับ แต่มี แอล เอส เอา แอล เอส ทิ้งไป
อ่า
เหลือเป็นหกกลับมา นั่นคือ body เดียวกัน
มันคือ มันคือไอ
รถ
เอ็ม ซิก บ้านเรา
อ่ารถ ซี เอส ยู วี
อืม
ในบ้านเราคันโตซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าสร้างกับความเรียกความน่าสนใจได้มากเพราะว่าจากเดิมเปิดตัว
ครับ
สอง รุ่นที่มีราคาจำหน่ายอยู่รุ่นเริ่มต้นคือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
รุ่นท็อป หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็มีความฮือฮากับช่วงเปิดตัวเมื่อมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
ครับ
ลด หนึ่งแสน บาทด้วยนะ ในราคาพิเศษในช่วงมอเตอร์โชว์ทั้งสองรุ่น
ครับ ห้า ครับ
แล้วณตอนนี้ก็กลับมายืนที่ราคาเดิม
ห้า
แล้วล่าสุดผมพูดก่อนล่าสุดเนี่ยมีข่าวมาแล้วว่าเร็วๆนี้ จะเปิดตัวรุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่น
นี่
เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่น long range
ครับ
รุ่นที่เดินทางได้ไกลในระบบมอเตอร์เดี่ยว
อื
จากที่เมื่อก่อนมีมอเตอร์เดี่ยว
ม
แบตเล็กกับ
ครับ
มอเตอร์คู่ที่เป็น ระบบเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์
ครับ
นะฮะเป็นตัว performance นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีรุ่นแต่ราคาเท่าไหร่ก็รอดูนะครับว่าจะเปิดตัวเท่าไหร่ แต่วันนี้จะมาเล่าข่าวก็คือที่เมืองจีน
ห้า
มีการเปิดรับจองแล้วก็คือเปิดเขาเรียกรับจองใช้คำว่าไงเปิดอย่างนี้เขาเรียกเปิดตัวหรือยัง
Pre-order
ยังไม่เป็นทางการป่ะอย่างนี้อ่าฮะเปิดยังไม่เป็นทางการกับ
ห้า
ไอ เอ็ม LS หก รุ่นใหม่ในจีน ซึ่งความเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นน่าน่าจะเด่นเลยอ่ะคือรูปโฉมภายนอกก็คือหน้า
ครับ ครับ อืม
หน้าใหม่
นี่
หน้าใหม่ไฟหน้าใหม่ ซึ่งจริงๆถ้ามองเนี่ยทรงฝากระโปรงทรงไฟทรงทรงฝากระโปรงลงมาเนี่ย
ครับ
ยังคล้ายตัวเดิมนะ
ครับ
มี layout มีสัดส่วนที่คล้ายๆเจ้าไฟ ยาวๆเฉียงๆตัวเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
แต่มันมีความถ้ามามองตัวนี้จะมีความแตกต่างคือการจัดวางระบบไฟใหม่ แล้วก็ตัวไฟอะครับเดิมมันจะแยกโคม ระหว่างตัวโคมกับตัว daytime ข้างบน
ครับ
มันแยกกันอยู่แต่รุ่นนี้ฮะรุ่นใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมุมไฟเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอะพี่
ห้า
คือลากลากยาวจากกึ่งกลางกระจังหน้ามา
อืม
แล้วก็มีแนวตั้งคือบนกับล่าง
อืม
โคมบนกับโคมล่าง
ครับ
คือซึ่งทำให้หน้าตาดูเปลี่ยนไป
ครับผม
ถามว่าโดยส่วนตัวก็ น่าจะสำหรับคนที่ต้องการความเฉี่ยวที่มากขึ้นกว่าเดิม รุ่นนี้น่าจะเห็นได้ชัด
อืม ครับ
ในไฟหน้า ส่วนด้านท้าย ไฟท้ายแนวเส้นเดิมเหมือนกันกับตัวเดิมเลย แต่ความรายละเอียดคือเท่าที่ผมได้
ครับ
คร่าวๆกับสเปคมาคือในไฟรุ่นใหม่อ่ะมีความสามารถคือเดิมทีมันจะมีแค่สีแดงกับสีเหลืองที่เป็นไฟเลี้ยว
ครับ
แต่รุ่นใหม่มีสีที่มากกว่า มีสีย่อยคือตัวคือเมืองไทยเราทราบดีครับในแบรนด์เกือบจะทุกยี่ห้อเลยรวมไปจนถึงเจ้า
อ๋อ
ไอ เอ็ม ซิก ในบ้านเราเนี่ย
ห้า
ไฟท้ายเราจะไม่เหมือนสเปคที่ขายในจีน
อ๋อ
คือในจีนเนี่ยทั้งไฟหน้าไฟท้ายอาจจะมี option ที่แบบทำให้มันแปลอักษรได้แปล
ห้า
เขาเรียกรูปลักษณ์อ่า
ใส่ข้อความมีรูปร่างขึ้นมาได้
ซึ่งตามกฎหมายเมืองไทยอ่ะไม่ไม่ผ่าน
ไม่ได้ ครับ
ก็ทำให้อ่ามาไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะ
อืม
แต่ซึ่งในตัวนี้ ไอ เอ็ม LS6 ตัวใหม่ที่จีนเขาบอกว่ารุ่นใหม่นอกจากนอกจากจะมีเขาเรียกกราฟิกที่ที่ต่างกันแล้วเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ายังมีในเรื่องของสีมันมีสีโทนสีเขียวสีอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่มีแค่ไม่แค่เป็นสีเดียวจำกัดเหมือนรุ่นเดิม
อืม อ๋อมีลายสีอ่า ครับ
อ่าฮะก็บอกนี่คือสิ่งที่เพิ่มมาแต่จริงๆเนี่ยรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันมีรุ่นใหม่รุ่นด้วยในการเปิดตัวที่เมืองจีน
ครับ ครับ
เขาบอกว่าโดยปกติแบรนด์ ไอ เอ็ม แบรนด์ไอ
ฮะ
เอ็ม จะเป็นแบรนด์ที่เป็นรถไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่
อืม
อย่างเดียว
อืม
แต่ครั้งนี้เจ้า ไอ เอ็ม LS6 เปิดรุ่นย่อยใหม่ที่มีเทคโนโลยีของเครื่องยนต์สันดาปพ่วงเข้ามาด้วย
ครับ
เพราะว่าในตัวใหม่เนี่ยครับจะมีรุ่นที่เป็น EREV อ่า EREV เนี่ยคือมีตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์
อืม
หนึ่งจุดห้า เทอร์โบใหม่
ปั่นไฟ
มาใช้นี่ปั่นไฟช่วยในการใช้งาน
อืม ฮะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีการคำนวณแล้วว่า หลายๆหลายหลาย หลายๆผู้ผลิต
อืม
เขาบอกงี้เขาบอกหลายผู้ผลิตมีข่าวบอกว่าเจ้าเทคโนโลยี EREV เนี่ยบางคนบอกว่าเดี๋ยวพอเวลาแบตมันอ่อนๆน่ะ
ครับ
มัน มันอาจจะทำให้กับประสิทธิภาพของมอเตอร์มัน drop ลงแต่
อืม
ไอ เอ็ม บอกว่าเนี่ยรุ่นใหม่ LS6 ตัวใหม่
ครับ
พัฒนา EREV ใหม่ที่ทำให้ เครื่องยนต์สามารถเลี้ยงไฟได้อย่างเพียงพอแม้แต่ปริมาณแบตเหลือน้อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ก็ยังสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ครับผม
อ่าฮะก็เนี่ยนะที่มีรุ่นใหม่นอกเหนือจาก
นะ
เจ้า บี อี วี เดิมที่มีก็ยังคงมีอยู่ครับแต่เพิ่มสำหรับคนที่เขามีขีดมีข้อจำกัดต้องการระยะทางวิ่งที่ยาว
ครับ
หรือมีปัญหากับระยะเวลาในการชาร์จ
ห้า
ซึ่งจริงๆจริงๆจะบอกว่า บี อี วี ของ ไอ เอ็ม อย่าง ไอ เอ็ม ซิก ที่ขายบ้านเราในตัว performance เนี่ยเทคโนโลยี
ห้า ครับผม
แปดร้อย โวลต์ก็ชาร์จเร็วอยู่แล้ว
อืม
คือคงไม่นั่งคงไม่ต้องรออะไรกันมากนะแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นก็ใส่เครื่องไปเลยแล้วกันปั่นไฟไปเลยนะฮะ
นะฮะ
อ่ะนี่ก็เลยทำให้อ่าเขาเรียกเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งให้ความสามารถของรถที่หลากหลายมากขึ้น
ครับผม
ก็
รอดู
รอดูวันนี้ตอนนี้นะปัจจุบันก็คือเปิดตัวยังไม่เป็นทางการแล้วก็
จะมาเมืองไทยเมื่อไหร่
pre-order ที่เมืองจีน แต่ละเมืองไทยอ่ะยังคงเป็นเวอร์ชั่นที่ขายอยู่เพราะว่าที่เมืองจีนเขาเรียกรุ่นนี้เขาเรียก
ครับ ครับ
ไอ เอ็ม LS หก เวอร์ชัน model year สองพันยี่สิบหก
อืม
อ่าคือว่ารถปีหน้ารถปีหน้า
อ๋อจะเป็นรถอนาคต
อ่าครับ
นะฮะ ครับผม
นะก็รอดูครับว่าเมืองไทยเราแล้วจะได้รับการเปิดตัวตามมาเมื่อไหร่เพราะว่าเมืองไทยเรากับที่จีนเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต่างกันครับเพราะว่าที่นู่นพวงมาลัยซ้าย
อืม
บ้านเราพวงมาลัยขวาซ้ายกับขวาหลายอย่างไม่เหมือนกันฮะ
อืม
ไฟหน้ายังไม่เหมือนกันเลยพี่เพราะมันต้องจับไฟคนละทิศ
อืมต้องรอตลาดประเทศอื่นด้วยไง
ครับ
ส่งไปขายตลาดประเทศนู้นประเทศนี้ด้วยแล้วค่อยทำพวงมาลัยขวาทีเดียว
ครับ ครับแต่ชอบนะเพราะว่าถ้าดูสเปคหลายๆอย่างครับยังมีบางอย่างที่เขายังคงเดิมฮะไม่ว่าเจ้าที่น้องๆสาวสองสาว
ฮะ
อี วี Girl เขาแซวอะเขาเรียก
เรียกว่าอะไร
เบาะซิกแพค
อ๋อ เป็นก้อน
รุ่นใหม่คงเห็นส่งรูปมาที่ที่เมืองจีนส่งรูปก็ยังก็ยังเป็นเบาะซิกแพคก้อนๆเบาะขนมปัง
ๆ ผมเรียกว่าผมเรียกว่าเบาะเสื้อหนาว เสื้อหนาวมันจะเป็นป้องๆอ่ะ เสื้อกันหนาวอ่ะ
เขาก็ยังคงทำทรงเดิมอยู่
ฮะ
นะฮะ ก็หลายๆอย่างที่ที่ที่ผมมองว่าเออเขาก็มีอะไรอัปเดตเยอะแยะไม่ว่าออกมีตัวหนึ่งเห็นในข่าวมาแต่เดี๋ยวไว้รอดู
ฮะ
confirm ในรายละเอียดอีกทีครับว่าผมเห็นในข่าวอ่ะบอกว่ามีเขาเรียกมี roller ปุ่มเล็กๆอันนึงอ่ะ เขาบอกเอาไปติดตรงไหนก็ปรับอันนั้นเออมันเป็นเทคโนโลยีที่แปลกดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปติดตรงไหนก็ปรับอันนั้น
ถ้าคุณเคยเห็น iDrive ของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่กลมๆนะฮะเขาบอกเอาไปติดข้างเบาะมันก็จะเป็นการปรับหมุนเบาะ
อ่าอ่า เฮ้ย
แล้วเป็นเหมือนแม่เหล็กอ่ะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าเอาไปติดตรงข้างประตูมันก็จะไปปรับ volume
โอ้ถ้าทำอย่างนั้นได้นี่มันล้ำมากอะ
คือแต่มันมีตำแหน่งติดนะมันมีตำแหน่งติดหมายถึงว่าไอ้ตัว vol อันเนี้ยเหมือนจอยสติ๊กเนี้ย
อ่า
มันมีตำแหน่งติดติดถ้าติดประตูตรงนี้มันจะกลายเป็น
อ๋อ
volume ไปหมุน volume ติดตรงนี้มันกลายเป็นหมุนปรับเบาะ
อ๋อเหรอเออ เออแปลกดี
เออมันก็มีอะไรที่แปลกๆเล่นเขาก็ทำอะไรแปลกๆเพราะว่าจริงๆเขามีอ่าอ่าเจ้าอะไรเขาเรียกว่า magnet ที่ที่ที่ย้ายติด
อ่า MagSafe MagSafe
ยึดต่างๆ MagSafe ที่ยึดติดต่างๆอ่ะ
อันนั้นน่ะไม่แปลก อันนี้แปลก
อ่ะเนี่ยผมได้ยินว่ารุ่นนี้มีนะเดี๋ยวต้องรอไปดู
อ่ะ
นะครับ